ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง ขอกราบสวัสดีคณะญาติธรรมทุกท่านนะครับด้วยความเคารพ กระผมชื่อบุญลือโตทัพนะครับก็ เป็น โยมพ่อครูบากัน ก็การที่ได้มาสัมผัสวัดป่าโสมพนัสก็ อาศัย แม่บ้านนะครับภรรยาเขาเป็นคนที่สนใจ เกี่ยวกับเรื่องของธรรมะ ก็สรรหาธรรมะต่างๆมา ฟังแล้วก็ปฏิบัติ นะครับแล้วก็เขาก็ได้เคยเข้ามา ครั้งหนึ่งแล้วก่อนออกพรรษา นะครับแล้วก็อยู่ต่อจนถึงงานทอดกฐินวัดป่าโสมพนัส รวมแล้วก็ประมาณ14 วัน 15 วันที่ แม่บ้านได้มาปฏิบัติ นะครับ ก็หลังจากที่ลูกชายได้ มีบุญสัมพันธ์ ได้มาบวชและปฏิบัติ อยู่ที่วัดป่าโสมพนัส ก็เป็นสื่อส่วนหนึ่งที่สามารถนำ ให้ โยมพ่อโยมแม่ก็ได้เข้ามาปฏิบัติต่อเนื่อง นะครับส่วนกระผมก็เป็นคอร์สแรกนะครับ คอร์สแรกที่ได้เข้ามาร่วมปฏิบัติ ก็ถือว่า ใน7 วันก็ดีทุกวัน นะครับเพราะว่าไม่มีวันไหนไม่ดีเพราะว่าการที่เราได้มาทำดีก็ดีทุกวัน นะครับ ตั้งผมเดินทางมาถึงนี่วันที่29ก็เข้าทางจงกรมหลังจากที่ นำสัมภาระเก็บเรียบร้อยแล้วก็ เดินจงกรม ก็อธิษฐานจิตนะครับแล้วก็กราบขอบารมี พระเดชพระคุณท่านหลวงตาสุริยามหาปัญโย นะครับก็ถือว่าเป็น ครูบาอาจารย์ที่ ให้ ธรรมะนะครับ ถึงแม้ว่าในบางครั้งฟังธรรมะของ พระเดชพระคุณท่านหลวงตาที่บ้านก็ตาม มันเหมือนมีสื่อมี สัญญาณธรรม นะครับบางอย่างที่สามารถกระตุ้นจิตให้เรานั้น ทำในสิ่งที่ ดีแล้วก็สัมผัสได้หลายๆคนที่เคยได้ฟังมานะครับ แล้วก็หลังจากที่มาถึงในวันที่ 29 อธิษฐานจิต ว่าจะเดิน จงกรมไม่ออกจากทางเดินจงกรม ไม่ดื่มน้ำ ตั้งแต่เข้าตอนไหนก็ออกจนจะกว่าจะถึงสัญญาณระฆัง จนสัมผัสได้ถึง อาการกริยาที่ อาจารย์ซับชูได้บอกว่า รู้สภาวะการกลืนน้ำลายหรือยัง เพราะว่า เราจะไม่มีน้ำไปเลยไม่มีน้ำไปแต่ละวันไม่เคยติดน้ำไป เราจะรู้เลยว่าสภาวะในส่วนที่หลังจากกลืนน้ำลายลงแล้วเนี่ย ลักษณะของต่อมน้ำลายที่ออกมาซึมๆ ทุกขณะทุกขณะ ผมสังเกตดูประมาณ เดินไปมาหาไปมาเนี่ยประมาณสัก50กว่ารอบในทางเดินจงกรม ก็กลืนน้ำลายหนึ่งครั้ง ก็พอแล้วเพียงพอต่อการปฏิบัติ นะครับ แล้วก็ ตั้งแต่วันที่30เป็นอาหารมื้อแรกที่เข้าไปในโรงฉันอาหาร ตอนที่พระเดชพระคุณหลวงตาท่าน ได้แสดงธรรมก่อนที่เราจะได้ ฉันอาหารหรือรับประทานอาหาร ผมก็พิจารณาอาหารด้านหน้าเนี่ย ก็มาเกิดมา62 ปีแล้ว ก็ไม่เคย น้ำตาไหลกับการรับประทานอาหารในมื้อนั้นเลยเป็นมื้อแรกที่ ทานด้วยน้ำตาแต่ไม่ใช่ว่าเสียใจว่าทานน้อยหรืออะไรอย่างนี้ มันซึ้ง ยังไงบอกไม่ถูกว่าอาหารมื้อนี้ เราไม่ได้ไปติดที่รสอาหารหรือว่าจำนวนมาก แต่สามารถยังอัตภาพร่างกายให้คงอยู่ได้ ตามที่ธาตุปัจจัยที่พระเดชพระคุณท่านหลวงตาได้พูดมันก็เหมือนเราได้สัมผัสธรรมทุกครั้งทุกครั้งที่ พระองค์ท่านได้แสดงธรรม ก็เป็นครั้งหนึ่งที่น้ำตาไหลตรงนั้นก็ถือว่าเป็นปีติเล็กๆนะครับ แล้วก็ที่ เข้ามาในห้องสวดมนต์นี้นะครับ ที่คุณแม่ชีอีทได้ กล่าวถึงการปฏิบัติถึงขั้นระดับนั้น แล้วก็ได้พูดถึงตอนที่ว่า หลวงตาให้นั่งแล้วก็ตั้งสัจจะอธิษฐานสิละว่าเวลา ร่างกายเรามันทุกเวทนามากแค่ไหนเราก็ลอง ตั้งสัจจะไม่รุก ก็มีอีกวันหนึ่งเราก็มาตั้งสัจจะอธิษฐานที่หลวงตา ได้บรรยายธรรมก็นั่งตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ แต่ว่าแสงสว่างอะไรไม่เกิดหรอกนะแต่ว่า ในความรู้สึกที่นั่งอยู่เนี่ยอย่างที่อาจารย์ทัพชูบอกว่าให้นั่งแล้วเนี่ยปลายเท้าต้องยันไว้ข้างหลังนี่เพราะว่าในขณะที่นั่งนี่เรามองว่าเอ๊ะตัวเรานี่มันจะเอ็นล้มไปข้างหลังนี่นะ แต่ว่า พอดูแล้วมันก็ตรงอยู่อย่างเดิมเหมือนปกติ นะ แล้วก็ ขนลุกชูชันขึ้นมาแล้วก็ ความเย็นว่าอาการที่ทุกขเวทนามันก็จางคลาย พอลักษณะที่ว่าเวทนามันเกิดเนี่ย ก็ได้ฟังธรรมที่หลวงตาต่อเนื่องมาอีก ก็อุปาทานไปยึดไว้ทำไม เหมือนว่าเปิดช่องทางเป็นสายทางธรรม ว่าในขณะที่เราปฏิบัติแล้ว พอติดตรงนี้ปุ๊บมันปวดแล้วเราไปยึดหรือเอาอุปาทานไปยึด เราก็ จริงเนาะ เราไม่ยึด แต่ว่าเวทนามันก็ยังคงอยู่แต่ว่าใจเราก็เบาขึ้น นะครับนั่นก็มีครั้งหนึ่ง แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง ไปที่ทางเดินจงกรม ความปีติที่เกิดขึ้นรู้สึกว่าจะเป็นวันที่สอง น้ำตาไหลพรั่งพรู เพราะว่า เตรียมกระดาษทิชชู่ไปทุกวันเลย <laughs> ทิชชู่ติดไปทุกวันทุกวันเลย พอมันเกิดแล้วบางทีมันก็ตื้นตันเนาะเพราะว่าบางครั้ง บางที มันจะเป็นความคิดหรือว่า อารมณ์ที่ความรู้สึก เขาบอกจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวแล้วบางทีเรามาพิจารณาเอ๊ะนี่ จิตของเราก็ ตั้งสัจจะอธิษฐานแล้วจะใช้บารมีในสัจจะอธิษฐาน จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเราสั่งจิตให้กายเดิน สติกำกับจิตให้กายเดินแต่นี่กายทำไมไม่อยากเดินหรือ จะมาขัดแย้งกับสติอย่างนั้นหรือ เราก็มันจะเหมือนว่าจะความคิดกับอะไรตรงนี้มันจะมาตีกันว่า ทำไมสติสั่งให้จิตไปสั่งกายอีกทีว่าให้กายเดิน แต่คราวนี้ถ้าเรามามองอีกทีว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเราบางทีบังคับบัญชาไม่ได้ นะแต่บางทีก็พอไปเข้า การเดินมันก็เดินเดินคล่องตัวแล้วก็เบาขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้นอ้าวน้ำตาไหลอีกแล้ว เป็นสภาวะล้วนๆที่มันเกิดเล็กๆนะแต่ไม่ได้มาก แล้วก็พอหลังจากวันนั้นแล้วก็ไปนอน แล้วทำไมมันเกิดอย่างที่คุณครูบอกว่าทำไมเกิดตอนที่มันเคลิ้มๆอย่างนี้หรือว่าจะตื่นหรือว่าจะหลับอะไรแบบเนี้ยก็วันนั้นก็ประมาณสักตีหนึ่งตีสองอะ แต่ก็ตื่นแล้วนะแต่ว่านอนทำอารมณ์อยู่ ในความรู้สึกที่ปรากฏขึ้นมาในจิต อย่างที่ ได้ถามหลวงตาเมื่อคืนนี้ที่บอกว่า เอาวิหารธรรม มาเป็นเครื่องอยู่อาศัย เราก็นอนพิจารณาไปวิหารธรรมขนาดบวชมาตั้ง7 พรรษานะวิหารธรรมคืออะไรมันตัดสัญญาณเดิม สัญญาณในอดีตเราจำไม่ได้เลย ว่าวิหารธรรมนั้นมา คืออะไร นะครับก็ได้มีพระอาจารย์ได้ชี้แนะก็เลยบอก แต่ก็ที่มาถามก็เพื่อคลายความสงสัยให้กระจ่างอีก นะครับในจุดตรงนี้ แล้วก็ มีเมื่อคืนนี้ช่วงค่อน ประมาณตีหนึ่งตีสองนั่นแหละ เราก็นอนแต่ตื่นแล้วแต่ว่านอนทำความรู้สึกอยู่ เราจะมองอาการที่มันเกิดจากกาย อย่างที่อาจารย์ซับชูเคยพูดอยู่ทุกครั้งเลยเวลา ทำอะไรทุกอย่างลืมตาเราก็รู้ลืมท่านรู้ไหมครับลืมตาตอนไหน บางทีเราจับไม่ได้เลยว่าหลับลืมหลับลืมตอนไหน แต่ในขณะที่ว่า เรานอนอยู่มันเหมือนอาการแบบ ที่เคยดูพวกการ์ตูนอเมชั่นอะไรนะ ที่เขาทำลืมตาหลับตาอย่างนั้นมันจะมีจังหวะขึ้นอย่างนี้เลย ค่อยๆเปิดตาขึ้นมาลักษณะอย่างนี้ มันไม่ใช่เปิดแล้วเราจะจับไม่ได้ว่ามันเกิดตอนไหนแต่ตอนนอนอยู่นั้น ทุกขุมขนมันลุกผมก็ยังไม่มั่นใจตัวเองมันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนแล้วก็ มันตัวของเราหรือเปล่านี่คำดู จับดูนั่นนี่ไปอะไรไปก็ขนลุกชูชันเราก็ มองกายไปมัน จับอะไร มันก็เกิดตรงนั้นไป แล้วก็สว่างก็จางคลาย นะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แต่สำหรับวันนี้ก็มีง่วงสลับความคิดเหมือนเดิม นะครับ เลยเวลายังครับเนี่ย
สรุปคุณพ่อมาครั้งนี้ ได้อะไรบ้าง
สำหรับ คอร์สนี้นะครับที่ได้มาก็ถือว่า ได้สร้าง ความรู้สึกที่ดีที่ ถึงแม้ว่าอายุจะผ่านวัยไปถึง62ปี ก็ไม่เสียโอกาส เพราะบางครั้งการที่เราบวชอยู่เราก็ไม่ได้สัมผัสธรรมะที่ ถ่ายทอดโดยที่แบบองค์หลวงตา อย่างเมื่อวานนี้เมื่อคืนที่ผ่านไปนะได้ข้อคิดอะไรเยอะแยะเลยตั้งแต่เริ่มต้นจนปัญหาเกิดแล้วแก้ตรงไหนตรงไหน นะครับก็เป็นจุด สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะ ขอฝากไว้ว่า ท่านใดที่มาแล้วก็เปรียบเสมือนกับได้รับเมล็ดพันธุ์พืชที่พระเดชพระคุณท่านหลวงตา ได้มอบเมล็ดพันธุ์ พืช ที่จะอย่างรากงอกงามในจิตใจ ของทุกคน นะครับ ไม่วันนี้ก็วันต่อๆไปที่สัมผัสได้ก็ขอให้ เมล็ดพืชนี้เจริญงอกงามในจิตใจเพื่อเป็น ความเจริญของพระพุทธศาสนายิ่ง ยิ่งยืนนาน ครับขอกล่าวขอบพระคุณครับ
สาธุ